สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องผู้นิยมสะสมพระเครื่องพระแท้สากลนิยมทุกท่านนะครับผมวันนี้ได้หลวงพ่อเงินนะครับนี่เป็นรูปหล่อปั๊มนะครับเป็นรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อเงินวัดบางคลานปี 2515 นะครับนี่หรือว่าเรียก ปี 15 นะครับเรียกกันสั้นๆว่าปี 15 เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับพิมพ์มือจุดนะครับนี่ปัดตูดอุดกิ่งแล้วก็ตอกโค้ดนะครับผม นี่แบบนี้นะครับแบบนี้เล่นหากันหลักหมื่นนะครับนี่อันนี้เป็นพิมพ์มือจุดนะครับเนื้อทองเหลืองนะครับจะพบ เจอได้นะครับมีมือจุดมือนับแบงค์นะครับแล้วก็เป็นมือเลข8นะครับคอ L นะครับในส่วนของคอ L ต้องแยกไว้นิดนึงนะครับเพราะว่าคอ L ถ้าเป็นเนื้อทองเหลืองจะ หายากมากๆนะครับเจอแท้น้อยมากๆนะครับส่วนใหญ่จะเจอเป็นพิมพ์ มือจุดกับมือนับแบงค์นะครับมือจุดกับมือนับแบงค์เนี่ย ง่ายๆเลยนะครับ2พิมพ์นี้จะมีเฉพาะเนื้อทองเหลืองเท่านั้นนะครับยังไม่เคย พบเจอเนื้ออัปปาก้าเลยนะครับเนี่ยถ้าเป็นมือจุดแบบนี้นะครับไม่เคยพบเจออัปปาก้านะครับแต่ก็ ไม่แน่ครับถ้าเจอแล้วนะครับทุกอย่างมันตำหนิมันได้นะครับตัวตัดการผลิตนะครับรวมถึง การปาดตูดอะไรเนี่ยครับถ้าเป็นพระแท้ก็แท้นะครับยังไงก็แท้นะครับ แต่ว่า ในวงการตั้งแต่เล่นหากันมาตั้งแต่ครูบาอาจารย์เล่นหากันมานะครับก็ยังไม่เคยมีใครพบเจอพิมพ์มือจุดนะครับนี่มือจุดจะมีจุดตรงนี้นะครับเห็นไหมฮะ พิมพ์มือจุดตรงนี้นะครับก็ยังไม่เคยมีใครพบเจอเนื้ออัปปาก้านะครับเพราะฉะนั้นก็สรุปรวมคร่าวๆณตอนนี้เลยนะครับว่าพิมพ์มือจุดพบเจอแต่ทองเหลืองเท่านั้นนะครับถ้าเจอเนื้ออัปปาก้า ก็ระวังไว้ให้มากๆนะครับถ้าไม่แม่นพิมพ์นะครับระวังไว้นะครับโอกาสเก๊ 99.99 เลยนะครับผมนะครับทั้งมือจุดแล้วก็มือนับแบงค์นะครับยังไงก็มี เฉพาะทองเหลืองนะครับยังไงก็มีพบเจอเฉพาะทองเหลืองพูดอย่างนี้ดีกว่านะครับณวันนี้นะครับพบเจอเฉพาะทองเหลืองเท่านั้น ส่วน คอ L ก็ ร้อยละ 99.9 นะครับก็จะเจอเป็นเนื้ออัปปาก้านะครับนานๆจะเจอเนื้อทองเหลืองอย่างผมเล่นมานะครับจะเจอทองเหลืองแค่ 2-3 องค์นะครับส่วนอัปปาก้าเนี่ยก็ พบเจอกันทั่วไปนะครับแล้วก็เป็นพิมพ์คอ L เป็นพิมพ์หลักอยู่แล้วนะครับในทองเหลืองก็จะเป็นมือจุดนะครับหรือไม่ก็เป็นนับแบงค์แล้วแต่ชอบเลยนะครับนี่ แบบนี้นะครับผมเรื่องตำหนิจุดตายนะครับส่วนใหญ่ผมทำไว้ในคลิปเต็มๆนะครับอันนั้นไปหาดูได้นะครับวันนี้มาทวนนะครับวันนี้มาทวนกันเล็กน้อยนะครับทวนกันเล็กน้อยพิมพ์มือจุดนะครับ หน้าหล่อๆคมๆแบบนี้เลยนะครับนี่คางนะครับใบหน้าคางนะครับตัวตัดที่ใบหูนะครับเห็นไหมฮะ จะมีตัดไม่ชิดหูนะครับนี่อันนี้ผมชอบดูมากๆนะครับ ดูผ่านกรอบทองก็ได้นะครับเนี่ยตัวตัดอันนี้จะมีปีกออกมานะครับนี่ทางด้านซ้ายจะชิดนะครับทางด้านขวามือเรานะครับนี่จะมีปีกออกมาแบบนี้นะครับ ดูที่มือนะครับปลายนิ้วนะครับด้านขวามือเรานะครับหรือว่ามือซ้ายหลวงพ่อที่ปลายนิ้วชี้จะมีจุดนะครับมีจุด กลมๆนี่เห็นไหมครับเป็นจุดคล้ายๆเม็ดลูกปืนไปฝังไว้เลยนะครับนี่เป็นเม็ดลูกปืนวางไว้เลยนะครับกลมๆเลยนะครับ การปั๊มนะครับนี่ ปั๊มมานะครับตามซอกนะครับตามซอกพวกนี้นะครับนี่จะเป็นแรงกดลงไปนะครับเนื้อจะหยิๆนะครับกดลงไปแล้วก็เนื้อส่วนที่อยู่ในบล็อกนะครับก็จะปิ้นขึ้นมาเพราะฉะนั้นชุดนี้จะตึงๆนะครับนี่ที่เศียรหลวงพ่อนะครับที่หน้านะครับอะไรที่อยู่สูงๆพวกนี้จะคมตึงชัดนะครับนี่ เห็นไหมฮะตามซอกนะครับจะเป็นหยีๆหยีๆแบบนี้อันนี้เป็นธรรมชาติของพระปั๊มนะครับธรรมชาติของพระปั๊มนะครับต้องแยกวิธีการสร้างให้ได้ก่อนนะครับปี15เป็นพระปั๊มนะครับปี15เป็นพระปั๊มเพราะฉะนั้นเนี่ยฮะ วิธีสร้างนะครับผลที่ออกมาจากการปั๊มนะครับนี่บางทีเรา ต้องแยกให้ออกก่อนนะครับว่าพระรุ่นนั้นๆนะครับ สร้างมาจากกรรมวิธีใดก่อนนะครับนี่ ถ้ายุคแรกๆเป็นพระหล่อโบราณนะครับก็จะ ผิวพรรณนะครับวิธีสร้างต่างออกไปนะครับผลลัพธ์ที่ออกมาก็จะต่างออกไปนะครับ เหมือนไก่ต้มไก่ทอดไก่ย่างนะครับวิธีสร้างวิธี กรรมวิธีแบบไหนนะครับเราก็จะพอจินตนาการผลลัพธ์ที่มันออกมา สรุปสุดท้ายได้นะครับไก่ย่างนะครับผลออกมาก็ผิวเกรียมๆอะไรก็ว่ากันไปไก่ต้มก็จะ ขาวๆนะครับส่วนไก่ทอดก็จะกรอบๆนะอันนี้เราดูผิวไก่เราแยกออกได้เลยว่ามันมาจากกรรมวิธีใดนะครับเพราะฉะนั้นพระก็จะคล้ายๆกันนะครับถ้าเรารู้ว่า15เป็นกรรมวิธีพระปั๊มนะครับนี่ผลที่ออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับจะไม่ได้เป็นหล่อโบราณจะไม่ได้ฉีดนะครับนี่จะเป็นพระปั๊มก็จะตึงคมชัดนะครับนี่ ความคมความชัดเดี๋ยวดูมือนี่ครับดูมือจุด เห็นจุดที่มือไหมครับนี่เห็นไหมฮะเป็นกลมๆเป็นกลมๆเลยเป็นเหมือนลูกปืนมาวางไว้เลยเห็นไหมฮะ นี่แบบนี้นะครับนี่ ตามซอกคอแบบนี้เห็นไหมเนื้อปิ้นออกมานะครับจะเป็นล้าวๆที่ใต้คอนะครับนี่เป็นทุกองค์นะครับ แล้วตัวตัดด้านขวาเห็นไหมฮะเดี๋ยวผมซูมถอยกลับไปนิดนึง นี่เห็นตัวตัดไหมครับ ตัดออกมาแล้วมีปีกไม่ได้ชิดนะครับตัดออกมาแล้วไม่ได้ชิด นะครับมีปีกนะครับไม่ได้ชิดหู นี่แบบนี้เลยนะครับแบบนี้เลยนะครับนี่แล้วดู รอยครูดนะครับนี่รอยครูดแบบนี้นะครับเอาไว้พิจารณาเกแท้ได้เลยนะครับ นี่ปั๊มเสร็จปุ๊บนะครับปั๊มเสร็จปุ๊บนะครับเขาจะมีตัวตัดครูดเนื้อออกไปเห็นไหมฮะ ครูดเนื้อออกไปอย่างนี้เนี่ยพวกนี้นะครับนี่ ตามหัวไหล่พวกนี้นะครับมันจะครูดเนื้อออกไปแบบนี้นะครับ นี่เราจะเห็นได้เลยนะครับ ด้านหลังนะครับดูตัวหนังสือให้คมๆชัดๆนี่ด้านสังคติตรงนี้จะมีกาบหมาก นะครับในพิมพ์มือจุดนะครับ นี่ตัวหนังสือลึกๆคมๆนะครับนี่สระอิเป็นลูกศรนะครับอันนี้ก็เป็นตำราเก่าก็ยังใช้ได้นะครับแต่ต้องจำให้แม่นๆนะครับนี่สุดท้ายมาดูรอยปาดตูดนะครับ นี่รอยปาดตูดแบบนี้นะครับปาดตูดอุดกิ่งอันนี้ต้องจำนะครับผมเคยบอกหลายคลิปนะครับให้ไปโหลดรูปในคอมในเน็ตใน Google ก็ได้นะครับที่เขามีการซื้อขายกันจริงๆนะครับ แล้วก็จำรอยปาดตูดให้แม่นๆนะครับรัศมีนะครับ พวกนี้นะครับนี่ เวลาถ่ายรูปมานะครับรูปตูดสำคัญมากนะครับจะเก๊จะแท้นะครับหน้าหลัง ดูดีใช้ได้นะครับจบกันที่รอยปาดตูดเลยนะครับรอยปาดตูดนะครับรัศมีของรอยปาดตูดนะครับ นี่เป็นชั้นแบบนี้นะครับนี่มีตื้นมีตื้นมีลึกนะครับนี่แล้วก็มี ปาดหลุดจากตรงนี้ไปนะครับนี่แบบนี้ดูง่ายนะครับ ส่วนเรื่องโค้ดนะครับมีทั้งต่อโค้ดและไม่ต่อโค้ดนะครับนี่ ราคาซื้อขายก็แตกต่างห่างกันอยู่ประมาณ 5,000 หมื่นนะครับไม่ได้มากมายอะไรนะครับเอาพระนะครับเอาที่องค์พระพิมพ์พระให้แท้ไว้ก่อนนะครับ องค์พระพิมพ์พระให้แท้ไว้ก่อนนะครับมีโค้ดไม่มีโค้ดมีโค้ดหรือไม่มีโค้ดนะครับก็จะต่างกันในเรื่องของราคาแค่เล็กน้อยนะครับนี่เอาที่พระสวยแชมป์แบบนี้นะครับสภาพกลางๆนะครับนี่เห็นตูดมีสนิมนิดๆนะครับแบบนี้ถือว่าเป็นสภาพหลักหมื่นนะครับยังไม่ได้เป็นสภาพหลักแสนนะครับแบบนี้ก็หลายๆหมื่นนะครับสภาพนี้ก็หลายๆหมื่นนะครับ นี่ถ้ามีแบบนี้นะครับผมมี Line แอดนะครับมีตัวแอดนำหน้านะครับส่งมาที่ @vra6688 นะครับ Line @vra6688 นะครับแบบนี้รับเช่าหลักหมื่นนะครับผม โอเคนะครับใครมีแบบนี้ส่งมาได้เลยนะครับที่ Line @vra6688 นะครับผมขอบพระคุณมากๆครับสวัสดีครับ